เรานำวัสดุเหลือใช้เปลือกมะละกอดิบที่เหลือจากตำส้มตำมาแกะเป็นใบนะคะ แบบไม่มีหยัก นี่ค่ะ กรีดเลยค่ะ กรีดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ นี่ค่ะก็จะได้มาลักษณะนี้นะคะ ค่ะ อาจจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เขียงอ่ะ หยักเลยค่ะ จะมีหยักก็ได้ไม่มีหยักก็ได้นะคะ ทำกลีบให้เด่นชัดคมไปเลยค่ะ ที่กำลังจะบอกเพราะว่าเรามองว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าหมด นี่ค่ะ นี้เป็นทำอย่างไม่มีหยักนะคะ ทุกทีจะทำใบทุกครั้งจะมีหยักค่ะ พอไม่มีหยักปุ๊บเราก็ต้องแต่ง นี่ค่ะ แต่งให้เหมือนใบที่สุดนะคะ นี่ค่ะก็จะได้มาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ใบไม่มีหยักค่ะเพื่อนๆ ไว้ตกแต่งหัวจานนะคะ สวยงามนะคะ ขอบคุณค่ะ